กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่14ธันวาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่14ธันวาคมครับเลข5ตัว2 5 6 8 8 2 5 6 8 8เลข3ตัวบนออก6 8 8 6 8 8เลข2ตัวบนออก88เลข2ตัวล่างออก51 51ฟังอีกครั้งนะครับ